ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารบอดี้คีบายนิวทริไลท์จากแอมเวย์
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาเปิดศึกกันดีกว่านะครับผม
เปิดศึกในวันนี้
ราศีใดในช่วงนี้พรหมลิขิตพาเจอคนที่ใช่
ว่าราศี
ราศีสิงห์ซีนทำไมต้องราศีสิงห์
โอ้โห ยังไง
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่า ละครมันชื่อพรหมลิขิตใช่ไหมมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในละคร
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เดี๋ยว
เราไม่ต้องการมีใครไม่ใช่เหรอเรามีเพื่อนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เพื่อนเรามีเยอะแล้ว
เพื่อนเรามีเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นเพื่อนกัน
เรียกเขาว่าอะไรดีกว่าเรียกเขาว่าอะไร
ป๊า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 
เขาเรียกเราว่าอะไร
เรียกว่าหม่ามีหม่ามี เพราะว่าเลี้ยง
มีลูก มีลูกแล้ว
มีลูกสองแล้ว
มีลูกสอง
ใช่ก็
คืออะไร
แอบมีตอนไหน
ใช่มีลูกสาวกับลูกชาย แต่ว่าเป็นลูกหมา หมาก็จะเป็นลูกเขาจะเป็นป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้แฟนเธอเหรอเพื่อนเหรอ
อันนี้เหมือนไม่ได้อยากกรี๊ดกรายอยากตีกันค่ะ
แล้วตอบตัวเองด้วยนะโอเค
เพชรตอบว่าราศี
ราศีเมษทำไมต้องเมษทำไมต้องเป็นน้องเมษ
ทีแรกว่าจะตอบตัวเองเพราะว่า แต่ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่า
ก็ดีมาก
เจอคนที่ใช่อยู่แล้ว
เขาสวีทมากเขาพามากองนะ
ก็ใช่สิเพราะว่าถ้าไม่พามาเขาก็จะไม่เห็นว่าเราทำอะไร
ถูกต้องตอบแล้ว
แล้วที่ไม่พาไปอ่ะแล้วที่
ไปหาเน็กดีกว่าหาเน็กดีกว่า
ทำไมถึงตอบเน็ก
คือเขาเป็นคนที่พร้อมทุกอย่าง แล้วตอนนี้ดวงเขาเปิดแล้ว ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรัก ทั้งเรื่องเขาเป็นนักร้องที่เสียงเพราะมาก เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาหาเขาแน่นอน แล้วจะเป็นคนที่ใช่หรือไม่อยู่ที่เขาเลือก
นี่
ฟันธงนี่
มาถึงแอร์ค่ะ และแอร์ตอบว่าราศี
ราศี สิงห์ทำไมต้องสิงห์
รู้สึกว่าคือน้องซีนเขามีความแบบเขามีความสุขมาตั้งนานแล้วแหละเอาจริงๆแอร์ก็ได้อยู่ moment กับทั้งเพชรทั้งซีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เห็นเขามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเล่นละครด้วยกัน
ทำไมคุณไปอยู่กับเขา
ไปอยู่กับเขาได้ยังไง
เล่นละครด้วยกัน
เรื่องอื่นเรื่องอื่น
เรื่องอื่นพรหมลิขิตมันอาจจะนำพาให้พอหลังจากละครมันบูมตุ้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 มไปอยู่ดีๆคุณเพื่อนเขามาคุกเข่าขอแต่งงาน ดูเขาเขินดูเขาเขินราศีนี้นะคะ ราศีสิงห์ใช่แน่ๆ
โอเค ไปต่อ
เจเจตอบว่า
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
คนที่ใช่นะครับก็เลือกคุณปิงปอง
แน่นอนพี่เขาเคยพาแฟนมากองด้วยนะ
จริงไหมเนี่ย
8 โมงเช้าพาผู้ชายมาคนหนึ่งนอนข้างช่างกล้องเลย โอ้โหมากองไว้เรียบร้อยเลย
ไม่ใช่มากองแบบนั้น
มากองอยู่ที่กองอีกทีนึง เขาพยายามเป็นคนน่าจะเป็นคนเลือกนู่นเลือกนี่เลือกนั้นนะขอให้เขาเจอคนที่ใช่ดีกว่า
อยากให้เขาเจอ
เก่งทัชยะค่ะแต่ว่า
ราศีเมษทำไมต้องเมษ
ว่าตอนนี้ดวงของเน็กน่าจะเปิดเหมือนที่เพชรบอกครับ แล้วก็คราวนี้ คนน่าจะเข้ามาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยมีความเก่งความสามารถหลายด้าน แล้วก็แล้วนักร้องจะมีความเสน่ห์บางอย่างที่สาวจะเข้ามา
นี่มองใกล้ๆเหมือนพี่สมจิตเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วยิ้มตอบเมษตอบเมษตอบเมษนี่พี่หนูเลยค่ะตอบว่าราศี
ราศีมีนทำไมต้องมีน
น้องเพชร 2567 เนี่ยน้องเพชรต้องปังไม่รู้แหละไม่รู้เรื่องความรักหรือว่า
ปังปีนาศหรือว่าปัง
ต้องปังนี่ไม่ปัง
ไม่รู้ว่าจะมีเบบีหรือว่าจะแบบจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ลูกก็เต็มแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ลูกอะไร
ลูกหมาลูกแมวเหมือน
มาทางด้านนี้ครับมีลูกแต่ก็ซ่อนไว้ตามที่ต่างๆนะครับ
มีคนตอบเราเยอะ
เราจะได้รู้กันในวันนี้นะฮะ
มีแต่คนบอกว่าคุณนี่มันโอ้โหไม่ใช่ย่อย แล้วเด็กตอบว่าราศี
ราศีเมษทำไมต้องเมษ อ๋อที่เขินอยู่เพราะตอบตัวเองอยู่ทำไม
ยังไง
ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมพอมันกำลังโสดอยู่แล้วพอมันกำลังมีกระแสในช่วงนี้ครับมันก็จะมีผู้หญิงหลายๆคนเข้ามา
เข้ามาทางไหนส่วนมาก
เข้ามาทางมี IG บ้างครับ
นี่
แล้วก็ชวนผมทำ OnlyFans ด้วยก็มี
เราก็เลยว่าด้วยเราเป็นคนดีเราก็เลยไม่ตอบรับ OnlyFans ไป
ผมก็ตอบรับอยู่ครับ
มีเข้ามาหลายทาง
ครับ27แล้วครับผม
เขาไม่ได้เด็กนะแต่ก็
หน้าเด็กเฉย
หน้าก็ไม่เด็ก
มาเขาต่อไปเกียกตอบว่า
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
รู้สึกว่าตั้งแต่มารายการเนี่ยยังไม่ได้คุยกับเกียกเลย
เกียกพูดได้นะครับเวลาเขาพูดจะเป็นเรื่องที่สำคัญ
เท่านั้น
เท่านั้น
เกียกอะที่คนไม่กล้าพูดเขาว่ากลัวเรียกชื่อผิดอะชื่อเขายาก
กลัวว่าเรียกเป็นชื่อ
เกียกบ้างอะไรบ้าง ยากอะ
ไม่มีใครผิดเลยมีแต่พวกนี้เลย พวกเราขอโทษเกียกด้วยนะครับ
ให้อภัยทุกคน
เป็นไง พอคิดจะพูดก็พูดนะ
ไม่เห็นสำคัญเลย
คือผมเคยมาเทปเดียวกับพี่ปิงปอง แล้วก็ทุกครั้งที่เขามาเขาจะโสด
ตอนนี้เขาก็ โสด
เหมือนอวยพรวันปีใหม่อะไร
ไม่เกียไม่มีแฟนหรือ
อวยพรแล้วมันไม่อวยพรให้ตัวเองล่ะเพราะตอนนี้โสดอยู่อะเราก็อยากมีคู่ไหม
ไม่มีสไตล์ครับ ก็เจอคนที่เขาเข้าใจเราก็โอเคแล้ว
มาถึง
พ่อหมอชาวตอบว่าราศี
ราศีกุมทำไมต้องกุม
เรื่องคู่ตอนนี้มี4ราศีนะที่มีเรื่องคู่ดีมีสิงห์นะฮะมีกุมมีมีนแล้วก็เมษด้วย
โอ้โห แล้วทำไมถึงเลือกกุม
เลือกกุมเนี่ยกุมนี่คือจะเป็นดวงดาวที่เด่นในเรื่องความรักมาเป็นอันดับหนึ่งอาจจะมีคนที่เห็นผลงานของน้องรอนแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบการแสดงแล้วก็กลับมาฮอตฮิตกลับมาที่ฮิตอยู่แล้ว
อีกครั้งหนึ่ง
ก็กลับมาฮิตอีกครั้ง
โอเค
หนูคิดว่า
ราศีกุมทำไมต้องกุม
เหมือนกันดิพ่อจะให้พ่อจับตัวคนเดียวไม่ได้ ว่ารอนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าถ้าใครเนี่ยหนูนั่งอยู่กับเขาแป๊บเดียวอ่ะหนูยังมีความรู้สึกว่าคนนี้พูดจาแล้วก็ connect แล้วก็แบบเป็นยังไงบ้างถ้าวันหนึ่งอ่ะเราไปรู้จักเขาตอนนี้เขาโสดด้วยถ้ามาเจอปุ๊บ มันเกาะติดเลยรอนไม่ปล่อยให้ไปไหนเนอะป่ะถ้าเป็นแบบราศีเมษอย่างเงี้ย ก็คนละ feel แบบนี้คือตอนนี้เขาฮอตฮิตแล้วคนมาจากทุกช่องทางเขาก็มี feel ว่าอาจจะเป็น feel แบบเฮ้ยสนุกสนานเป็นการเลือกสนุกสนาน
อันนี้ก็ฮอตนะตอนนี้ก็โหคนแบบว่าชื่นชอบกันมากนะพรุ่งนี้อวสานแล้วนะพรุ่งนี้อวสานแล้วนะ
รอนตอบว่าราศี
ราศี
มิถุนครับคุณปิงปองครับผม
ทำไมต้องมิถุน
ทำไมเป็นเรา
คือผมจะบอกว่าผมนั่งข้างเขาเนี่ยก็คือ
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอก
connect กัน
ไม่เขาก็คือดิวผมตลอดเลย เดี๋ยวตอนน้องซีนตอนคุณเพชรเนี่ยเขาก็ถามแฟนเขาคือใครชื่ออะไรนะเขา search ตลอดเวลา เขาก็แบบว่าอุ้ยอยากมีบ้างอะอยากนู่นนี่อะไรอย่างงี้
ไม่ได้อยากมีอันนี้อยากสารเนเรื่องชาวบ้าน
ขออวยพรให้คุณปิงปองแล้วกันแล้วก็จริงๆมีเพื่อนผมนะครับช่วงเนี้ยเหมือนมีแบบคนเข้ามานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นแบบคุณปิงปองก็ได้
รอนโสดตอนนี้
โสดครับโสดครับ
มีคนเข้ามาคุยอะไรอย่างงี้ไหมตอนนี้ไม่มีหรือไม่มีเลย
ส่วนใหญ่มีคนเข้ามาครับแต่ผมอ่ะเป็นคนที่แบบว่า คือในอนาคตเนี่ยครับทิศทางไม่ได้มองเรื่องพวกนี้ ว่าจะต้องมีเป็นอันดับหนึ่งแต่ถ้ามันมีคนที่เข้ามาแล้วมันเหมือน
แล้วมันดี
มันเป็นเหมือนลูกล้อพากันไปในทางที่มันเจริญรุ่งเรืองผมก็รู้สึกว่าเราก็ยินดีครับแต่วันนี้เราอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว
ขอให้เจอคนนั้น
ใช่ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
จียอนจ้าจียอนตอบว่าราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
เพราะว่าอยากให้เพื่อนเจอคนที่ใช่ คนที่แบบ จริงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นางไม่เคยมีแฟนจริง ๆ จังๆ
อยากให้มีความรัก แต่ถ้ามีนะนางคง sensitive กับเรื่องความรักมากเลยเนาะ
ทุ่มเท
ทุ่มเท
ชอบแบบไหนอะปิงปอง
ชอบคนที่เต้นกันเป็นงูด้วยกันได้
ก็คืออย่างรอนเนี่ยเขาหาคู่ที่แบบหมุนไปทางที่ทางเดียวกันของเราแค่ขอให้เต้นงูได้
เต้นงูได้และตื่นมาคุณสามารถแยกขยะเปียกได้ให้คุณรู้นะว่าเนี้ยขยะมีพิษขยะเปียกขยะแห้งอันนี้หนูรับเป็นแฟนเป็นผัวแล้วค่ะ
มา อาจารย์หลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้พรหมลิขิตพาเจอคนที่ใช่คือราศี
มีคนถูกไหมคะพ่อ
มีคนตอบถูกครับ ราศี
ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G ดีน่านมถั่วเหลือง
อาจารย์หลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้พรหมลิขิตพาเจอคนที่ใช่คือราศี
มีคนถูกไหมคะพ่อ
มีคนตอบถูกครับ ราศี ราศี ตุลครับ และ ราศี เมษครับ
ราศีที่ในช่วงนี้พรหมลิขิต พาเจอคนที่ใช่ได้แก่ชาวราศีตุลและราศีเมษฟันธงครับ พรหมลิขิตเนี่ย ในหลักพุทธศาสนาเรียกว่าบุพเพกตบุญญาตา บุคคลที่จะเกิดมาแล้วถูกชะตา รู้สึกคุ้นเคย มีไมตรีจิตอย่างจริงใจ ทั้งที่จะเป็นคู่รัก เพื่อนรักมิตรเกื้อกูลผู้ใหญ่เมตตาเนี่ยมันเป็นบุพเพกตบุญญาตานะตามหลักโหราศาสตร์ใครจะเจอคู่ เมษกับตุล และร้อนแรงในอารมณ์รัก ในอารมณ์เสน่หา1 ธันวาคมถึง25 ธันวาคม ส่งท้ายปลายปีนี้แหละก็ขอให้คนโสดทั่วฟ้าเมืองไทย จงได้อธิษฐานให้ดี อิทังปุญญพลังบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างและร่วมสร้างจงได้เจอคู่สนิทเสน่หา และได้ร่วมบุญเกื้อกูลผู้ใหญ่เมตตาทำสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการอธิษฐานเลย นะชมพรหมลิขิตศึก12ราศีแล้วกระทำตามที่ว่านี้รับรองช่วงนี้พรหมลิขิตพาเจอคนที่ใช่ใช่ในคนรักใช่ในผู้ร่วมงานที่ดีผู้ใหญ่ที่เมตตาเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ พรหมลิขิตพาเจอคนที่ใช่ได้แก่ชาวราศีตุลราศีเมษฟันธงครับ
เดือนที่แล้วเนี่ยพี่ฮั่นก็ได้มารายการเราแล้วเราก็ได้ถามไป
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะ
เขาบอกว่าคนนี้แหละแต่งยังไงก็แต่งกับคนนี้แต่จะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นถ้าเขาขอเราวันนี้พรุ่งนี้พร้อมเลยไหม
จริงๆพร้อมตั้งนานแล้วค่ะ แต่ไม่ขอสักทีอ่ะดีแต่พูดดีแต่พูด
มันเหรอหรือ
อ่ะ
พูดกับเขาสิ จะมาพูดอะไรกับพี่พูดกับไอ้นุ่น
เคยถามเขามาว่ารออะไร
จริงๆจริงๆทั้งคู่อ่ะคุยกันเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าคือมันติดตรงที่ครอบครัวหนูว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่นู่น
ค่ะ
แต่ว่าครอบครัวพี่ฮั่นก็จะอยู่ที่นี่แล้วแบบคนรู้จักของหนู
อยู่ที่นี่
กับพี่ฮั่นก็คืออยู่ที่นี่ก็เลยแบบ
ก็เรียกที่นู่นมาที่นี่
หรือจะให้ที่นี่ไปที่นู่นหรือจะให้ทั้งที่นู่นและที่นี่ก็แต่งทั้งที่นู่นแล้วก็แต่งทั้งที่นี่
อ๋อไม่แต่งแล้วไม่แต่งแล้ว
ไม่สุดท้ายพี่ก็แต่งสองที่ก็คือแต่งที่เชียงใหม่แล้วก็แต่งที่กรุงเทพคนระยองก็มาที่กรุงเทพใจเราอยากแต่งหรือเปล่า
อยากแต่ง
นี่คนนี้ดูอยากแต่ง
พูดเลยพูดเลยพูดเลยพูดไปถึงทางนู้นเลย
จะเมื่อไหร่จะมาขอ
ชัดแล้วนะ
แล้วมาถึงเน็กค่ะแล้วคนที่คุยอยู่เนี่ยมันจริงจังไหมหรือว่ามันยังไม่ใช่เพิ่งเริ่มคุย
ครับมันเพิ่งเริ่มคุยเลยครับ
เพิ่งเริ่มคุย
ก็เลยยังไม่อยากพูดมากเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะยังไง
คนในคนนอกวงการค่ะ
นี่
นอกวงการนอกวงการ
นอกวงการเขามาตอนที่เรามีชื่อเสียงไหมหรือว่าเขามาตอนที่เรา
ก่อนหน้านั้น
เข้ามาก่อนหน้านั้น
บางอย่างมันก็ต้องดูนะ ว่ามาตอนไหน
ใช่เพราะตอนนี้เรื่องสัปเหร่อดังมากจริง
ๆก็รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณสำหรับหนังเรื่องนี้ใช่ครับผมไม่คิดว่าหนังมันจะมาได้ไกลขนาดนี้ใช่ครับ
โอเคแล้ววันนี้ AIS มอบซิมมงคลเบอร์ตระกูลหงส์มังกรคัดสรรอย่างดีโดยกูรูด้านศาสตร์ตัวเลขออกแบบและจัดวางตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นำความสำเร็จมามอบให้นะครับ มอบให้ด้วยทั้งสองท่านนะครับ
เปิดใช้เลยนะคะพรหมลิขิตจะได้หนุนทั้งรักหนุนทั้งงานไปเลยค่ะ
จ้า
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูก3คนด้วยกันค่ะนั่นก็คือเพชรนะคะเก่งแล้วก็เน็กค่ะเพราะฉะนั้น3คนนี้จับ
ธง
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
3หนุ่ม
เก่งเก่ง
1 2 3ครับ
และเน็กนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
น้องมินนี่ดีใจด้วยนะคะ
นะ เอามาไปเร็วเบอร์
ขอบคุณมินนี่ด้วยนะคะ ที่สำคัญขอขอบคุณ 12 ท่าน 12 ราศีด้วยค่ะขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณอเจ้าทุกคนขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment Instagram และ TikTok Polyplus จัดให้แล้วพบกันนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รักมาได้เจอด้วยพรหมลิขิตผูกพัน
โพลิพัทจัดให้